ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:30 น.ถึง 8 น.วันนี้วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 เป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน อ้าวท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้นะ ภูผาฟ้าน้ำเราอุณหภูมิเช้านี้ 20 องศาเซลเซียสนะเย็นกว่าทุกวันน้อยนะ ทุกวันจะ 21 22 วันนี้ 20 นะก็ยังเย็นสบายๆนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารบนโต๊ะบรรยายก็มีหลากหลายเช่นมีตู้ตี้สาบเสือ ปืนนกไส้จากแปลงฉันทะ นาสโนจากแปลงผาสุกใบข้าว จากแปลงเลี้ยงง่ายนะ